เคารพเลยว่าการขยายผลเนี่ยมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับบุคคล ทั้งผู้สั่งการผู้ประสานงานผู้สนับสนุนผู้สมคบ ในกระบวนการนี้ทั้งหมดเลย แล้ว พวกที่อยู่ปลายแถว พวกลำเลียง ขนส่ง ได้รับเงินค่าจ้างเพียงเล็กน้อยเนี่ย นั่นคือต้นกำเนิดของความสำเร็จ เราไม่จำเป็นต้องรีบครับเราไม่จำเป็นต้องรีบที่จะต้องเอาข้อมูล ออกมาแถลงนะครับจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งแล้วออกมาแถลงให้ สังคมรับรู้เนี่ยก็คงจะไม่สายเกินไปผมก็ให้นโยบายนี้ไป คนที่อยู่เบื้องหลังเบื้องลึกเส้นทางการเงินความเชื่อมโยงทั้ง on ground ออนไลน์ พอเห็นภาพข่าวไปโดยเร็วเนี่ย พวกนี้ขยับตัวแล้ว พอขยับตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ว่าจะเป็น จากหน่วยงานใดนะครับซึ่งเราบูรณาการร่วมกันนะ จะทำให้เกิดขีดจำกัด ข้อจำกัดปัญหาในทางปฏิบัติทันทีเลย แล้วก็ยิ่งยากเข้าไปอีกที่จะตัดวงจร แล้วก็ทลายทั้งวงทั้ง องค์กรนี้ เพราะว่า ผมกับท่านผู้บัญชาการปสก็คุยว่านี่คือองค์กรอาชญากรรมที่เราจะต้องทลายเครือข่ายทั้งหมดให้ได้ แต่เอาละครับที่ปรากฏเป็นข่าวไปนะครับก็ขอขอความร่วมมือครับว่าขณะนี้ยังอยู่ที่ระหว่างบชปสในขยายผล ทั้งตัวบุคคลเส้นทางการเงินและความเชื่อมโยง บางทีตัวใหญ่ตัวกลางรู้ตัวเนี่ยขยับทรัพย์สินเนี่ย เราต้องการที่จะ เล่นไปถึงทรัพย์สิน เอาให้หมดนะครับยึดทรัพย์ ฟอกเงินแต่พอเขารู้ตัวเนี่ยเขาจะมีการ ป้องกันตัวเองแล้วนะครับทำให้เกิดความ ยากต่อการปฏิบัติงานของเรานะครับก็ก็ขอความร่วมมือไว้ก่อน อยู่ระหว่างการขยายผลทั้งหมดเลยครับทั้งยานพาหนะที่เราจับกุมได้ทั้งตัวตัวยาสองตัวนั้นนะครับ ลักษณะหีบห่อการลำเลียงเรือคนเงินทั้งหมดนะครับเราอยู่ระหว่างการขยายผลในเรื่องนี้อยู่ ก็ในเมื่อในเมื่อมีข่าวออกไปก็ขอให้ รับทราบในเบื้องต้นว่าขณะนี้ก็มีการจับกุมยาไอซ์ยาคีตามีน ถึงสองตันเศษเนี่ยไว้ก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวบชปสเขาจะทำการบ้านของเขาอีกพักหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อได้ข้อมูลที่มี ประโยชน์มากขึ้นก็ก็จะเรียนให้พี่น้องสื่อ